แต่ของผมไม่ต้องคุมนะออกลูกทั้งปีโดยที่ไม่ต้องคุมเห็นไหมเนี่ยก็เริ่มพีตาดอกอีกแล้วเนี่ยมีเป็นรุ่นๆๆแต่ให้เพราะว่าเอาไก่ไปติดไว้ อันนี้ถ้าเรามีมะนาวแบบนี้200กระถางเอาไก่ไปติด200ตัวรายได้รายวันไม่ใช่มะนาวก็คือเก็บไข่ไก่ขายฟองละ2-3 บาทเราก็ได้600 บาทแล้วดีก็ไปทำงานวัน8 ชั่วโมงให้หน้าดำได้300 บาท นั่นนะ อันนี้ปลาดุก เลี้ยงปลาดุกเอาน้ำไปรดต้นไม้ เนี่ย น้ำเนี่ยน้ำที่หยดลงไปเนี่ยน้ำประปาน้ำบาดาล มันไม่มีธาตุอาหารที่ผู้ต้องการ เราก็เอาไปเลี้ยงปลาดุกก่อนให้มันเกิดธาตุอาหารแพลงก์ตอนนะ แล้วก็ไปรดต้นไม้เนี่ยผมต่อไปรดต้นไม้เนี่ย โดยที่เราแค่เปิดวาล์วน้ำก็ไปรดเอาเองเห็นไหมเราไม่ต้องเดินรดแล้วแถมได้ปลาดุกอีกต่างหาก นะเพราะว่าถ้าเราเปิดน้ำฉีดเนี่ยไปรดเลยไม่มีธาตุอาหารนะต้องเลี้ยงก่อน ส่วนเนี่ยซีกนั้นก็จะเป็นที่ ทำ เนี่ยกำลังติดตั้งยังไม่เสร็จนะ เอาทำเป็นโซลาร์เซลล์เอาน้ำหยด ใส่ ตะกร้ากุ้ง ทำออกเพื่อเพิ่มออกซิเจนนะ
ตอนนี้มีกุ้งด้วยครับ
กุ้ง